ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Borftg Iyou นะครับผมในช่วง จริงหรือไม่ ตอนที่ 1 เวลาสั่งหนังสือชื่อดังมาอ่านที่บ้าน เอาละครับ จริงหรือไม่ที่ภาพดังต่อไปนี้ คือคุณเวลาจะสั่งหนังสือชื่อดังมาอ่านที่บ้าน เฮ้ยเบื่อจริง ๆ เลย พี่เอ็มพี่กาย พี่เอก พี่เจมส์พี่คิวอีก ยังไม่อัพคลิปเลยสักคนหนึ่งแล้วกูจะดูอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนกูไม่มีอะไรทำเลยว่ะ มึงช่วยแนะนำหน่อยไหมว่ากูจะทำอะไรดี อ่านหนังสือการ์ตูนเหรอ แล้วเรื่องอะไรอ่ะแปดเซียนเหรอ อ๋อได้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  โอเค หวานหมูละ ตังค์ก็มีอยู่เยอะเลย โอเค สั่งหนังสือมาอ่านดีกว่าแปดเซียน เสร็จกูละมึง แต่เวลาอ่านละ และนี่ก็คือคุณเวลาหลังซื้ออ่าฮะสั่งมา8เล่ม โอเค เริ่มอ่านเลยดีกว่า หลังจากอ่านไปประมาณ 5 นาที อะไรวะเนี่ย เด็กหนุ่มที่มีผิวค่อนไปทางขาวซีดโอ้ไม่อ่านแม่งแล้วแม่งเฮ้ยไม่น่าสั่งมาเลยเฮ้ยทำอย่างอื่นดีกว่า